เรื่องผีและสิ่งลี้ลับ
ผีปอบยาย เอกเป็นเขยกรุงเทพคนหนึ่งที่ได้ตามไปอยู่ที่บ้านเมียในเขตอำเภอบุรีรัมย์ เมื่อสามสิบปีที่แล้ว บรรยากาศไม่ต้องพูดถึง ความเชื่อที่มีเกิดขึ้นในท้องถิ่นชนบทมันมีขึ้นมากมายจนคล้ายกับผุดขึ้นเป็นดอกเห็ด และนี่คือเรื่องจริงที่เจ้าเอกได้ไปประสบพบมา กับปริศนาผีปอบตัวเป็นๆที่มันเห็นได้จะจากคาตา มันจะมีจริงๆไหมหรือมันเป็นเพียงความเจ็บป่วยไข้ที่ชาวบ้านคิดมโนกันไปเองเพื่อตอบคำถามความในใจในยามนั้น เอกได้ทันเรื่องผีแม่ไม้ที่ชาวบ้านต้องเอาหุ่นฟางมาตั้งเอาประหลัดขิกอันเท่าขามาตั้งแขวนไว้ที่รั้วบ้าน เอากล้วยมาแขวนอันนี้เด็ดสุดไอ้เอกมันได้เด็ดกินตลอดทางที่มันผ่านไป ไม่ใช่ลบหลู่แต่มันไม่เชื่อเลยครับเพราะชาวบ้านพากันหวาดกลัว แม่หมาที่เลี้ยงไว้จะออกมาเห่าหอนทั้งคืนก็ไม่กล้าโผล่หน้าออกมาดูกัน พอตอนเช้ารถไถนาเครื่องสูบน้ำหายไปแล้วผีปอบผีแม่ไม้มันมาขอยืมออกไปมั้ง พูดถึงผีปอบพลันนึกถึงยายคนหนึ่งเป็นแม่ของไอ้เขยใหญ่ แกเป็นคนสติไม่ดีแกไม่พูดไม่จาเลย จนเอกนึกว่าแกเป็นคนใบ้ แต่ก้อยเมียของเอกบอกว่า ไม่ใช่ตัวเอง ยายแกพูดได้ แต่แกไม่พูดมาเป็นสิบสิบปีได้แล้วล่ะ วันๆแกจะเดินไปทั่ว ก้อยเอ่ยบอก ครับเดินไปทั่วจริงๆ แกเคยเดินหายไปเป็นปี ลูกๆไปตามเจอเกือบข้ามออกไปอีกจังหวัดหนึ่ง เจ้าเอกก็เคยทักทายแก แกได้แต่หันมามองและเสยะยิ้มให้แบบช้าๆแบบตัวสล็อตเลย ทำเอาสุดสยองผองขนเลย หนึ่งปีสองปีได้เห็นแกเดินหายไปหายมาแบบนั้นจนชินชากันไป แกคือคนสติไม่ดี ทุกคนชาวบ้านคุมนอกคุมในสรุปอาการพฤติกรรมแกว่าเป็นไปอย่างนั้น จนเมื่อก้อยเมียสาวของเอกเธอได้ตั้งท้องได้แปดเดือนกว่าจนใกล้คลอด ยายแกไม่ไปไหนแล้วทีนี้แทบจะเดินวนเวียนรอบบ้านเลย ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนวนเวียนเหมือนแกหาอะไร คือมองออกมานอกบ้านก็จะเห็นแกเดินแล้วมาหยุดแล้วมองเข้ามาในบ้านตลอด จนเจ้าเอกมันนึกรำคาญ มองอะไรวะยายแก่นี่ถ้าไม่ติดว่าเป็นแม่ไอเชี่ยเขยใหญ่นะโดนถีบแน่มึงอีนางแก่ไม่ได้นับถืออะไรกันเลยเสือกมาทำลุ่มล่ามมึงโดนตีนกูแน่ เอกมันคิดแค้นเคืองในใจ จะด้วยสัญชาตญาณของความเป็นพ่อที่ห่วงลูกน้อยที่จะเกิดมาลืมตาดูโลกหรือความผิดที่ผิดทางของมันที่ต้องมาอาศัยบ้านคนอื่นตามเมียมาอยู่ที่นี่ เอกมันทำนาก็ไม่เป็นปลูกผักก็ไม่ได้ เลี้ยงไก่ก็ไม่กล้าเชือดกิน เนื้อหมาก็แอนตี้ วันดีคืนดีพ่อตาเอางูสิงงูสาทั้งตัวมาแช่ไว้เต็มตู้เย็น คนเมืองหลวงอย่างมันต้องยอมรับปรับตัวเพราะคำว่ารักเมียคำเดียวถึงได้มาอยู่ที่นี่ได้ ถึงวันที่เมียเอกคลอดลูกน้อย และพอได้สามวันก็ได้กลับมาจากโรงพยาบาล มานอนอยู่ไฟฟืนในบ้าน ก่อนค่ำพ่อตาก็มีอาการกังวลแบบประหลาดแกไปตัดกิ่งไผ่มายัดใส่ใต้ถุนบ้านบานเลย ตรงกับที่ก้อยนอนอยู่ไฟ ลูกน้อยก็เอาไปนอนไว้ในเปลที่ทำขึ้นมาง่ายๆ ผ้าขาวม้าผูกเสาเรือนไว้ห้อยตรงเตง พอร้องก็เดินมาอุ้มให้นมที โดยมียายแม่ของก้อยนอนดูแลเฝ้าอยู่ใกล้ๆท้องสาวมันต้องระวัง แม่ยังไม่เป็นเดี๋ยวนอนทับลูกตายยายแกบอก กินยามหาหิงที่ใช้ทาสะดือให้แห้งหลุดหอมคละคลุ้นไปทั่วเรือนเอกมันชอบมาก เพื่ออะไรครับพ่อ เอกเอ่ยถามพ่อตาที่เหน็บมีดพร้าไว้ที่เอว แกไปขนกิ่งก้านต้นไผ่มายัดไว้เต็มใต้ถุนบ้านเลย เที่ยวแล้วเที่ยวเล่า แกทำอะไรของแก ท่าทางเหมือนกลัวอะไร หาหมาหรือแมวหรอ มันจะมาหากินอะไรล่ะ แต่แกตอบออกมาแบบปัดๆไม่มีอะไรหรอกลูกไปหาอาบน้ำนอนกันเถอะ ดึกๆใครมาเรียกอย่าขานรับอย่าสนใจมันนะมันไม่ใช่คน อ้าว มันเป็นมนุษย์ต่างดาวหรือเอเลี่ยนกันล่ะพ่อ <laughs> เอกมันขำพฤติกรรมคำพูดแปลกๆของพ่อตา ที่มีความเชื่อสืบทอดมาจากคำบอกเล่าของก้อยเมียมัน ยายทวดของบ้านนี้ที่แกเสียไปหลายปีแล้วแกเป็นหมอธรรมสายขาว ที่คอยรักษาอาถรรพ์การโดนทำของ โดนใช้ยาสั่งใส่ ลมเพลลมพัดของคนที่นี่ อากาศเย็นๆยามค่ำคืน เอกที่นั่งดูดยาเส้นแบบกระแดะทำเป็นเข้ม เลียนแบบคนที่นี่ จู่ๆก็ได้ยินเสียงคนพร่ำบ่นพึมพำจากทางนอกบ้าน จึงโผล่หน้าต่างไปดู เป็นไปไม่ได้ ยายแกเดินพูดคนเดียว วนไปวนมาแกไม่เคยพูดได้เลยนี่นา แกแหงนขึ้นมามองพลางฉีกยิ้ม แวบเดียวแกมายืนที่หัวกระไดขึ้นบ้านแล้ว แกไวมากยังกับกระโดดหายตัวมาได้เลย น้าบ่าวขอยายดูหลานหน่อยสิ ขออุ้ม ยายอยากอุ้ม แกพูดพลางแลบลิ้นเลียปากแผลบๆไม่ได้ ยายเป็นอะไร ยายพูดไม่ได้ไม่ใช่เหรอ เอกมันตกใจ เริ่มส่งเสียงดัง พ่อตาพอได้ยินเสียงพูดคุยกันดังลั่นในยามวิกาล ก็เดินออกจากห้องมาดู คุยกับใครละนั่น พ่อตาถาม อ๋อ ยายสิ แกเอ้า หายไปแล้ว เอกพันลุกขึ้นชะเง้อมองออกไปนอกชานบ้านก็เห็นแค่หลังแกไวๆ ฮึ บอกแล้วอย่าออกมาไปนอนไป คนกรุงเทพนี่มันมึนแท้ นั่นไงพ่อตาเอ่ยไล่โดนด่าอีกกูเจ้าเอกคิด วันรุ่งขึ้น เรื่องนี้ก็หลุดเล่าออกมาจากปากเจ้าเอกแบบไม่เกรงใจใคร ชาวบ้านคุ้มอื่นที่ได้มาจับกลุ่มเม้ามอยด้วยก็สรุปให้ ก็ผีปอบนะสิน้าบ่าว ไม่มีอย่างอื่นหรอก ยายทานักสืบโคนันประจำหมู่บ้านเอ่ยบอกเพราะเรื่องราวของชาวบ้านคืองานประจำของแก แต่คุ้มพี่น้องเมียเอกโดยเฉพาะไอ้เขยใหญ่และน้องชายมีอาการไม่พอใจนิดๆที่ไปโฆษณาว่าแม่ของมันเป็นผีปอบ โถ อยากถีบมันจริงๆมันเชื่อกันเองและเอกต้องเกรงใจมันทำไม ด้วยเหตุนี้ เอกมันเลยกลับสู่กรุงเทพบ้านเกิดสมใจมัน พาก้อยเมียสาวและลูกตัวเล็กมาอยู่ห่างมัน อีผีปอบ ยี่สิบปีผ่านมา ได้ไปอีกครั้งในงานศพพ่อตาที่เสียชีวิตไปตามอายุไข ไอ้เขยใหญ่ก็ลืมความบาดหมางในครั้งนั้นไปแล้ว ยายแม่มันแกก็เสียชีวิตไปตั้งสิบปีที่แล้ว ไม่รู้แกได้แดกไส้ใครไปมั่ง ยายผีปอบ ยามนั้นแกเดินสเปะสปะออกไปถึงนอกถนนใหญ่ โดนรถบรรทุกชนแล้วเหยียบทับร่างแกจนเละ ไม่เหลือสภาพร่างคนเลย เหลือแต่ส่วนหัวที่หลุดกระเด็นไปอยู่ข้างทาง ช่างดูสยดสยองมาก ไอ้หำหลานชายตัวเล็กๆตอนนั้นตอนนี้โตเป็นหนุ่มใหญ่วัยรุ่น น้าบ่าวเชื่อไหมตอนที่เขาเอาศีรษะยายแกมาทำพิธีตามศาสนาน่ะแกยิ้มอยู่นะน้าบ่าว โอ้ยอโหสิให้กันไปดีนะยาย เอกนึกภาพรอยยิ้มของแกที่อยู่ในความทรงจำของมัน มันทำท่าขนลุกขนพองเลยมัน อีผีปอบยายในยามนั้น เป็นกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ หากผู้คุณถูกใจ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ